เขาจะพาเราไปทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้ทำไงอะ รู้สึกไงตอนนี้เฮ้ยน่ากลัวเลยอ่ะ แต่ acting ดีเนี่ย เจอเพื่อนแล้ว เอ้ย <laughs> พวกเราเก่งมาก เย้
จะไปเวียดนามค่ะ แต่ว่าไม่บอกว่าไปเมืองอะไร
สมาชิกเรามีใครบ้างคะ
เดอะพิมมี่ เจสอน เจสอนและก็
และดารารับเชิญหนึ่ง
ดาราชื่อดังในตอนนี้ ดาราชื่อแบบ
น้องนอนนี่เหรอ
ใช่
สมาชิกในทริปนี้เรามีกี่คน7 คนปะ
ใช่ แต่ว่าอีก3 คนเขาบินที่สุวรรณภูมิ เขาไฮโซ
เมเอ็มไม ตาดา เจอกันที่ Welcome to ดานัง เย้ มาถึงแล้ว ดา ดาอะไร
ดา ดา ดาดีดา
<laughs> ดา
ดาดาเพลงอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวอะไร เอาใหม่ เรามาถึงแล้วกับดา
ดา ดานัง ไม่เล่นดีกว่า
<laughs> ขา
ทำนองก็ไม่ได้เพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เล่นละ ตอนนี้เรารอรับ
เย้ Welcome to ดานัง เย้ กะจะทำอยู่ทำไม่ทัน Welcome นะคะ
Welcome วิ สาวเวียด
เอาดิ
มันเป็นภาษาอีสาน
นี่เอ็มนะคะ สมาชิก เมโลดี้ไม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมน้อง เอาจริงปะเนี่ย เอาไม่แลกก่อนนะ
แต่ว่ามีเศรษฐี มีพี่เนม มีเงินเป็นล้าน
ร้านดองนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เวียดนามแล้วนะคะ
คนนั้นหรือเปล่า
ก็สภาพอากาศตอนนี้ก็หนาวมาก แต่ว่าเราชิลๆอยู่แล้ว
เนี่ย
เพราะว่าเป็นอากาศบ้านเกิด ตอนนี้เรากำลังจะไปบาน่าฮิลค่ะ เราจะไปขึ้น cable car นะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ Mercure Hotel ไป แบมเป็นคนที่แบบสีหน้าจะชัดมาก ถ้าเริ่มไม่ไหวค่ะ ส่วนจ๋า ยังไหวอยู่
ไม่ไหวบอกไหว
Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing there to get you. Don't forget it. When life throws lemons, just call on me.
ถึงแล้ว คนเยอะมากทุกคน
สวยจริง
นักท่องเที่ยวเยอะมาก เกิดอะไรขึ้น สารภาพ
โทรศัพท์หาย
แล้วอยู่ไหน
อยู่นี่
คือหากันแทบตาย และคือ
ไม่ไปทำอะไร กึดกึด
เนี่ย แล้วคุณก็มาเถียงว่าไม่กืดไม่กืด
ถามน้ำตาไหลว่าเราเดินได้แล้วเดินเราได้ แต่มันไม่สั่นจริงๆเพราะว่าแขวนไม่เพราะมันแขวนอย่างเงี้ยถ้ามันสั่นมันรู้สึก แต่มันไม่รู้สึกจริงๆแวะหาหมอ
แล้วมันเสียงกืดอะไร นี่ก็เหมือนมีเสียง ไปยัง
ไปปารีส
แต่ละคน
ไปปารีสแป๊บ
นี่
เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้ คนนี้เป็นใคร
อะไรเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
โอ้ยพลังเข้ามาแล้วอ่ะ นี่ถ่ายรูปแล้ว ว้า นี่ตากล้องนะคะ ตากล้องตากล้องอันน่ะ หมุน3ตลบ หมดไปเท่าไหร่ กี่แสน
500,000ไปเท่าไหร่500,000ค่าเบอร์เกอร์
หมดไป 500,000 น่ะ
แต่ไม่ใช่เบอร์เกอร์ธรรมดา เพราะเราสั่งเบอร์เกอร์ ostrich
นี่กินกี่คน
แบ่งกันหลายคน
แต่เราหมดไปตั้ง500,000แล้วนะ ไหลปะ
อร่อยมาก
ไปไหนมาเมื่อกี้ ไปไหนมา
ไปเรื่อยวิ่งซนรอบบ้าน
อันนี้รู้ไหมจ๋าหมดไปเท่าไหร่ เบอร์เกอร์เนี่ย500,000
แน่เลยอ่ะ
500,000
400,000
500,000 500,000กว่า
ไม่รวยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หนาวไม่หนาว
Fashion Week ในวันนี้
เราพร้อมไปสวนสนุกหรือยังทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมจ๋า พร้อมไหมพี่พิมพ์มา นี่เป็น ท่าดีท่าดี ว้าว ว้าว ตัวไหนตัวไหนอ๋อปลาปลาปลาแว่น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  Morning ตอนนี้เป็นเวลา 5:30ค่ะ เสร็จแล้วนอนรอนอนรอทุกคน ผมหน้าพร้อมยัง
พร้อมละ
พร้อมแล้วสลาลี
แต่งเหมือนไม่แต่งหรอ
อ๋อเออนี่ก็พร้อม เฮ้ย หน้าได้เลยนะเนี่ย ได้ดิ อันนี้ ขออีกนิดเดียวค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:35แล้วค่ะ ทุกคนต้องทำเวลาอีกประมาณ 10 นาทีไม่เกินนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ๋อจ่าเสร็จแล้วนะคะ 6 โมงเช้าทุกคนสุดยอด อากาศดีมาก รู้ป่าวว่าเรากำลังจะไปไหนกัน
เราจะไปสะพานที่มีมือ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่า
เขาเรียกว่าอะไรเขาชื่ออะไร
สะพานมือแหละแต่เขาบอกว่าคือถ้าเราพักในโรงแรมที่เนี้ย
อ๋อจริงเหรอ
ที่แบบหมายถึงว่าในบานาฮิ ลอ่ะใช่ใช่ใช่
Golden Beach ใช่ไหม
บาน่าฮิลเราจะได้ไปเป็นคนแรก ๆ ที่แบบขึ้นกระเช้าเพื่อไปโกลเด้นบีช
ก็คือต้องมาพักที่โรงแรมเพื่อว่าจะได้ไปขึ้นสะพานตอนเช้าๆก่อนที่แบบว่ากรุ๊ปทัวร์จะมาเพราะกรุ๊ปทัวร์บางทีเขาไม่ได้แบบว่านักท่องเที่ยวคนอื่นเขาไม่ได้จองที่พักมาเนาะเขาจะมาแบบ8
ใช่เพราะว่า กรุ๊ปทัวร์จะมาหรือนักท่องเที่ยวเนาะ
โมง9 โมง
ใช่แต่ตอนนี้อากาศคือแบบเย็นสบายแต่เมื่อวานคือตายนะ
เย็นแล้วว่า
คือสมาชิกเราเนี่ยมี7 คนอีก2 คนก็คือน่าจะไม่ตื่น โอ้โห ไฟต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยอะ พอเรามาปุ๊บเขาต้อนรับอะ
มันถึงเวลา
It's Friday night and you are beautiful.
เสียดายตรงตอนนี้หมอกลงนะคะ หมอกหนามาก ก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย
'Cause when it's been a rough day and I stare at the walls surrounding me,
นี้คุ้มแล้วนะคะ ที่ทุกคนตื่นมานะคะ ทุกคน นี่คุณจ๋าคุ้มยัง หัวเปียกแล้วนะตอนเนี้ย เป็นไงคะ ผู้ประสบภัย อยู่ไหนอะแบม
ปังไม่ไหวแลกมากับรูปที่เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะทุกคน
In a world that's filled with magic, let's go dancing till the sun comes up again.
แต่ตอนนี้สภาพคือแบบ
ทุกคน complete ไหมคะ สำหรับการตื่นเช้า
complete ที่เห็นความสวยงามแต่ว่า
แต่ว่าอะไรหัวเปียก
เจออุปสรรคบางอย่าง แล้วก็มีอุปสรรคบางอย่าง
อ๋อ
To ride with you.
กำลังจะลงไปที่ไหนคะพี่พิม
ดานังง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 ัง
เราจะไปทำอะไรทริปวันนี้ของเราคืออะไรบ้าง
นี่ไงผู้ที่อยากไป
อธิบายทริปวันนี้หน่อยว่าเราจะไปไหนบ้างคะคุณ
เรือกระด้ง
เดี๋ยวพอไปถึงโรงแรมใช่ไหมคะ
เมโลดี้
แล้วก็จะขึ้นรถโรงแรมเราอะอยู่ดานัง แต่วันนี้เราจะไปฮอยอันกัน ฮอยอันก็คือจะไปเมืองเก่า ไปดูโคมไฟ ไปซื้อโคมไฟเก่า แล้วก็ไปชมเมืองเก่าๆนะคะ เป็นเมืองมรดกโลก
แล้วเราต้องมีเรืออะไรนะ
แล้วก็เราก็จะไปพายเรือกันตอนเย็นนะ ทุกคนรอติดตาม
ไปเลยไป
นี่มันคือไอ้นี่ป้าในเรื่องที่เราดูเกาหลี Hotel Del Luna คือมันอันเดียวกันใช่ป่ะ
Hotel Del Luna และแล้วเราก็มาถึง
เดลลูน่าที่มันเป็น
Hotel Del Luna อะ อันนี้เป็นวันที่2เราย้ายโรงแรมมาที่นี่
แต่อากาศยังดีอยู่นะคะอากาศยังดีอยู่
แล้วเราก็ใช้เพื่อนเรายกกระเป๋า <laughs> เฮ้ยแข็งแรงมาก พี่เนมเหลือแบมเร็วเร็วเร็วพี่เนม อันนี้เขาเพิ่งตื่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอยอันนะคะ แต่ว่าวันนี้มีสมาชิกคนหนึ่งของเราต้องกลับก่อน ก็คือน้องไม้
Discount or free
discount นะ
บันได
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ Coconut Boat เตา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  เย้น่ารักมาก น่ารักมาก บายบาย โอ้ยพี่ ชอบชอบ คนนู้นเขาชอบ อะไรวะเนี่ยหมุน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  แรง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  หมุนหน่อย นี่เพื่อนเราหายไปไหนอะ
นั่นดิ
เพื่อนเราหายไปไหน
ตอนนี้เราหลงอยู่ในป่าทุกคนแล้วคือแบบทั้งป่ามันเหลือแค่เราแล้วเลยคือเราหันไปอีกทีนึงเพื่อนหายไปหมดแล้วไม่รู้หายไปไหน
แล้วเขาจะพาเราไปทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้ทำไงอะ รู้สึกไงตอนนี้เฮ้ยน่ากลัวเลยอะ แต่ acting ดีเนี่ย acting ดีเนี่ย
เพื่อนเจอเพื่อนแล้ว
เจอเพื่อนแล้ว
มันบังคับให้กลับอันเนี้ย
เอ้ย เอาด้วยเอาด้วยได้ไหมเซลฟี่มา
เย้ พวกเราเก่งมาก
ตอนนี้นะคะเขากำลังจะโชว์นะคะ นี่ coconut boat นี่
Everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will
โยกหน่อยโยกหน่อย
for you, baby. Remember,
โยก นี่นะคะเขาชวนเอ็มให้มานั่ง เขาจะเตรียมหมุนแล้วนะ ไป
Just call on me.
นี่ ตกน้ำวะเนี่ย เย้
You're stronger now than you ever been. You gotta leave now, it's time to catch the wind. You will climb up high and look through the clouds. And when you're feeling low, I know you'll bounce back. Oh, and just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you. Don't forget it. When life throws lemons, just call on me. Just call on me.
รู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ
เขานั่งกัน3เรือ เรือที่เป็นผู้ประสบภัย
รู้สึกสนุกมากสนุกมากเพราะว่ามีคนจะตกน้ำนอกจากจะตกน้ำไม่พอทำหมวกเขาตกน้ำด้วย
เนี่ย
ทุกคนเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ทำไมเสียงไป เรากำลังจะนั่งรถไปโฮจิมินห์นะทุกคน
ฮะ
ไม่ไปอ่ะ ไปคนเดียวเลย
เราจะไปไหนคะ
โอเคแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปซอนทรามารีนาคาเฟ่ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะคะ
ไม่ได้ไงก็เลยพูดแค่นี้
อันนี้มันติดทะเลด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่
ใช่ดันนะ
มันจะเป็นบรรยากาศเหมือนแบบคล้ายๆมาลดีฟอะไรอย่างเงี้ย
นี่อ่ะ
แต่ว่า
ฮะ
เมื่อคืนได้ข่าวว่า
อุ๊ยเดี๋ยวหน้าสวยมากอุ๊ย
vlog หาย เฮ้ย makeup by Makeup by แบม
โอ้
จ้างได้ค่ะ
จ้างได้แต่ไม่รับ
จ้างได้ค่ะทุกคนสามารถแต่งหน้าให้เสร็จภายใน 20 นาทีได้
เออ
แต่ไม่รับนะ คนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะคาเฟ่สวยมากบอกเลย
ชิลไหม
ชิลเวอร์ นี่ อันเนี้ยเรามาตาม reference เลย
จริงเหรอ
ต้นเนี้ยบ้านเราไม่มี
<laughs>
เขาเรียกว่าต้นอะไรพี่เนม
เฟื่องฟ้ามีจ้าแม่ไป
พูดไปงั้นแหละ สีฟ้าขาวตัดกับดอก่ไม้สีชมพูก็เลยเป็น
ใช
signature เขาบอก
เหมือนพวกยอชต์คลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค
เราเจอเพื่อนเราเขา
คือมาเจอแล้วหนึ่งว้าว
หน้าตาคุ้นๆนะคะคุณใช่
โอเคเราไปไหนอะตอนนี้
ไปเรื่อยไปเปื่อยนั่งนี้ค่ะทุกคน
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เย็นคนเวียดนาม coffee มาถึงที่นี่แล้วเราต้องกิน
นี่คิดว่าประมาณนี้แหละ
เป็นไงบ้างอะ
เหนื่อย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 แต่ได้รูป
แต่ได้รูปได้ไปกี่รูปทริปนี้500ป่ะถึงป่ะ
ถ่ายไป 1,000 รูป
จริงเหรอ
ไม่ถึง
แบมได้ประมาณกี่รูป
ไม่เคยไม่เยอะ
500
ไม่ถึง
300
ไม่ถึง
2
เออประมาณ
ถึง
สองลูก
อ่ะได้กี่รูปครับ
โอ้โหเป็นคนถ่ายครับ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับทริปนี้
น่าจะแสนกว่ารูปได้แสนสาหัส
มื้อสุดท้ายเนาะที่เวียดนาม
สุดท้ายที่เวียดนามเขาบอกว่าเป็นร้านดังกินตาม
มานั่งอยู่ดานัง
พี่มาวินก็เป็นอาหารแบบพื้นเมืองเวียดนามนะคะอันนี้คือแบบ
ที่มา
แหนมเนือง
อันนี้ก็คือเขาจะมาลองของให้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแป้งที่ไม่ต้อง
แค่น้
แช่น้ำสามารถกินได้เลยอร่อยมาก งั้นสั่งเพิ่มเลยเพราะว่าน่าจะอร่อย
ถ้าป้อนมานี่ฮาเลยเนี่ย
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อ้าม
ระวังหก
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
เออสั่งเพิ่มเลยพี่พิมพ์เร็ว
ความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรกันก็ไม่รู้ใช่ไหมเมย์
ใช่พี่เนมเหนื่อยมากตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนชุด
ตอนนี้จะทำอะไรคะ เปลี่ยนชุดเพื่อขึ้นเครื่องกลับ
ใช่แต่ว่าแบมต้องล้างหน้าเพื่อให้แมทกับลุคด้วย
นะ ดูแบมเตรียมชุดอะไรขึ้นเครื่องกลับ
ชุดนอนแต่ชุดนอนจะแต่งหน้าไม่ได้
แล้วตอนนี้ชุด นอนแต่งหน้าไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงปลายทางแล้ว
ก็เรากำลังจะกลับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเข้าก่อน
ทุกคน
ตอนนี้แบตเตอรี่กล้องเหลือเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยยังเหลืออยู่แต่เมมเหลือ2
โอ้เป็นถ่าย
นาที
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนทริปนี้ก็คือไม่เป็นผู้ประสบภัย
ด้านใช่
โดนหลอกไหม
จบทริปไม่โดนหลอกเพราะเราหลอกเขากลับก่อนเราหลอกก่อนที่เขาจะมาหลอกเรา
ดานังเตโลงัน
เออ
ถ้าใครมาบาน่าฮิลก็คือต้องเอามาม่ามาด้วยนะพกมาม่าพกข้าวอะไรมาก็ได้
เออ
ไป